เอาที่เป็นเลย ตลาดรัตนาก็ได้นะ
กระโดดไปแล้วมั้ง
อย่าขัดขืนนะคุณยิงนะ
อ๋อครับ ไปใช้เข้าอยู่พี่ ก็นอนไอ้นี่ไง
มากี่คน
ไปไหนอีกคนหนึ่ง
คงไม่ทำครับพี่
อ่ะออกมาออกมา
ครับ
นั่งลงก่อน
ออกมานั่งลงนี้รอตรงนี้ โอเค
กูจีนวิ่งด้วย
หมาป่ากำลัง ลักลอบ อ้อมมาอยู่ครับพี่
เสียอะไรผิดพลาดของเขาหายแล้ว
แป๊บเดียวผมไปซื้อน้ำมันก่อน แล้วจะลาดเผาป่าไล่มันออกมา
เฮ้ยบัตร
ไปแล้วหัวหน้าหมาป่า
โอ้นี่ไงบันได กำไร
อยู่ได้2 เดือนแล้วให้มาทำอะไรที่นี่คะ
ทำงาน ตลาดครับ
แล้วทำไมถึงวิ่งหนีไหนบอกหน่อย
ผมกลัวเขาอีก
กลัว
ผมตกใจผมไม่เคยให้พี่
อ๋อ โหซี่เนี่ย ทีหลังอย่าวิ่ง
แต่คราวเนี้ยอันนี้3/34คือที่ไหน นี่อ๋อคนนี้ไม่แจ้งถือไว้
แล้วมายังไงอ่ะ ทำไมเขาไม่แกล้งพี่อ่ะเอาคนเข้าห้องทำไมไม่แกล้งเดี๋ยวจะไปจัดการมัน
ผมยังไม่ได้ไป
มันต้องไปสิมันต้องไปไม่มีก็ต้องไปเขาแจ้งมานานแล้วแจ้งมาตั้งเป็น3 เดือนแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งแจ้ง
เดี๋ยวให้ทำแอร์ไปที
เออให้เถ้าแก่ไปเคลียร์
อันนี้ยังพี่
อันนี้เถ้าแก่ใช่ไหม
อันนี้ผมตรวจเอกสารเขาอยู่อันนี้ไม่เป็นไรแต่ของไอ้ด้านอ่ะเดี๋ยวฝากเขาไปปรับแล้วให้คนไทยเข้าไป
อันนี้ ปกติหนูว่าจะเป็นคนเดินเรื่องให้พวกเขาเนี่ยเดิน
ได้
ขอดูหน่อยค่ะ โอ้
อย่างนั้นพี่ขออนุญาตใส่เครื่องพันธการไว้เพราะว่าพี่การ save ตัวนะครับกับผู้ต้องหาคนอื่นนะครับ โอเคฝากขึ้นไป
ที่พักอยู่ที่
ซอยเล็กอีกไม่ใช่ไม่ใช่ซอยภูเขาใช่วันนี้ผมให้เขาไปอยู่ซอยเล็กอีก
ห้องพักของเราใช่ไหม อ้าว ไม่อีกคนหนึ่งอะ
ไม่เข้าไปซอย
เรื่องมันเป็นยังไง
อ๋อผมขับรถ มาจากไข่ติมประมาณเก้าไอ้3 ทุ่ม
ที่ว่าขายไอติมเนี่ยคือเราลงทุนขายเองหรือว่ามีคนลงทุน
ใช่
เขาจ้างได้ว่า
ให้
ไม่ครับเขาจ้างเป็นนะกินเขาก็
จ้างนี่คือนายจ้างเหรอ
ใช่เขากินเปอร์เซ็นต์เขา
นายจ้างคนไทย
ครับนายจ้างคนไทยครับ
อ่า อ่า
เราแค่เอาของแล้วก็วิ่งขายครับ
อ๋อเราก็มีหน้าที่ขาย
แล้วก็ ขับขาย
อืม
ได้เท่าไรก็มาบอกมาให้เขาดูแล้วก็เขาก็หักเปอร์เซ็นต์ให้เรา
อ่าแล้วทำไมวันนั้นอ่ะที่ไปทะเลาะกันเอามีดไปฟันคนไทยนี่คืออะไร
ครับ อ๋อ ไม่ครับวันนั้นผมกลับรถมาจากไข่ที่ประมาณ3 ทุ่ม
อืม
มันแล้วเขาก็มีสองคนเขาก็นั่งกินเหล้าข้างๆห้องแล้วก็เขาลงเดินมาถามผมว่า
อืม
ไม่รู้ว่าผมฟังไม่ค่อยได้รถผมยังไม่ดับ
อืม
แล้วก็ผมคิดว่าเขาเดินมาถามว่าขายหมดหรือยังอยากซื้อติมแล้วก็ผมก็ถามเขาว่ามีอะไรแล้วพี่
อืม
แล้วก็เขาเดินมาตีผมเขาไม่คุยกับว่ามีอะไรเหรอเขาตีตีตีผมโมยจมูกหักเลยแล้วก็
อืม
ผมก็ลุกขึ้นก็วิ่งวิ่งแล้วก็พี่สาวผมเขาตัดขนมปังอยู่ถือมีดมาแล้วก็เขามาแทงเราแล้วก็พี่สาวผมไปข้างหน้าเอามีดฟันแล้วก็โดนเขา แล้วก็ผมก็น่ากลัวเขาห้องแล้วก็แจ้งตำรวจมาแล้วก็เขาจะวิ่งไปเอามีดมาฟันผมอีกแล้วก็
อ่าแล้วคน
ตำรวจก็จับผมไปเลย
แล้วคนที่ฟันเนี่ยเราฟันหรือว่าใครฟัน
ไม่ครับผมไม่ได้ฟันเขาครับผมไม่มีมีดผมแค่ลงมาจากรถแล้วไอ้ฟันน่ะคนฟันนั้นเป็นน่าจะพี่สาวผมถือมีดแล้วก็เขาวิ่งมาต่อยผมน่าจะไม่ระวังเองแล้วก็โดนเขาเองครับ
อ๋อ
แล้วก็ เขามีเรือแล้วก็ตำรวจก็จับผมไปแล้วก็นายจ้างก็โทรบอกว่าผมมีเรื่องอะไรก็เขายกเลิกทำพาสปอร์ตให้แล้วก็ให้พาสปอร์ตให้แต่เล่มมาแบบนี้แหละแต่เล่มนี้ผมทำมาจากบ้าน
อืม
แล้วก็เขาว่าจะทำวีซ่าให้หักเงินไป20,000แล้วก็เขาเอาแต่คืนแบบพี่พาสปอร์ตของผมมาแล้วเงินก็เขาไม่ให้แล้วก็ผมก็ยังหางานทำไม่ได้ตอนนี้ก็อยู่บ้านครับอยู่ได้อยู่ดูลูกอยู่ครับ
อืม อืม อืม
ลูกผม3 ขวบอยู่นั่น
อ๋อยังอยู่ที่ห้องพักตรงนั้นใช่ไหมอืม
ครับ ครับเข้าห้องพักครับยังหางานทำไม่ได้
อืม
แล้วก็ถึงวันนี้แหละที่เขาลงจับเนี่ยก็
แล้วรู้สึกยังไงตอนทางตมเขาลงจับเรา
ก็น่ากลัวครับก็ต้องน่ากลัวก็เห็นตมก็วิ่งครับ
เออก็ต้องวิ่งเนาะอืม
ก็ครับก็รู้ตัวว่าเราไม่มีอะไรเราผิด
โอเวอร์มาถ่ายรูปสี่มุม
พาสปอร์ตยังไม่ได้ทำวีซ่าอะไรนี่ก็รู้อยู่ครับแต่ว่า
ถ่ายแล้ว
รู้อยู่ใช่ไหมว่าตัวเองผิด
ครับรู้อยู่ครับว่าพาสปอร์ตไม่มีอะไร
อืม
ไอ้ โทรหามาเจที่ทำพาสปอร์ตให้ก็บอกว่าเขายกเลิกไปแล้วแล้วผมถามว่าเจ้าเราไม่คืนเงินให้ผมหรอเขาก็ไม่คุยปิดโทรศัพท์ไป
อ่า
ก็รู้แล้วว่าเขา
แล้ว
จะเอาเงินไปแล้วเขาไม่นี่ให้แล้ว
แล้วทำไมถึง อยากรู้จังเลยอะว่าทำไมถึงทางต่างเพื่อนบ้านเราเนี่ยจำพวก Cambodia เมียนมาถึงแล้วก็ประเทศลาวเนี่ยถึงอยากเข้ามาทำงานในไทยจังเลยเพราะอะไร
ก็ไทยนี้ก็ดีมีงานทำเยอะ
อืม
แล้วก็ บางคนก็มาตามการบที่บ้านไม่ค่อยมีงานทำมีแต่ว่าค่าแรงมันไม่พอกินอ่ะ
อืม
ธนาคารติดหนี้เขาอะไรนี้ก็ตามขึ้นมาเมืองไทยทำงาน
อืม
ก็หน่อยก็ได้วันละ300 400ก็ดีที่นู่นก็วันละ200แค่ค่าห้องพักค่าแรงแล้วก็ไม่ค่อยมีงานด้วยเขาไม่ค่อยรับจ้างด้วยมีส่วนมากก็เป็นงานออนไลน์อะไรเนี่ยงานที่
อืม อืมโอเคครับ
นั่งกินข้าวอยู่นะ สักพักหนึ่งเขาก็เดินมาข้างหน้าเดินมาข้างหน้าผมแล้วก็ถามว่าถามใครไม่รู้ อีกคนหนึ่งเพื่อจะเอามอไซค์อ่ะจะให้คนที่มันถามอ่ะเอามอไซค์ผมไปส่งมันไง
อืม
ผมก็ตอบว่าไม่รู้ไปไหนเดี๋ยวรออีกคนหนึ่งอ่ะเพื่อนผมอ่ะแต่ไม่ใช่คนที่มันถามอ่ะเดี๋ยวรอเข้ามาเดี๋ยวมันก็พูดกับมันเองแป๊บนึงเขาก็เดินไป
อืม อืม
สักพักนึงมากับมอไซค์มาข้างหลังอ่ะรอบนี้ มาปุ๊บ ผมก็ไม่รู้ไงผมหันหลังปุ๊บมันอยู่ใกล้ผมแล้วผมก็ยกมือบังเนี่ย
อ่า แล้วเขาใช้อะไรในการทำเรา
มีด
มีดยาวประมาณสปาร์ต้าเหรอ
ประมาณนี้มั้ง ประมาณนี้มั้ง
อ๋อ
ผมยกมือบังโดนมันฟันผมได้ทั้งหมด5-6 รอบมั้งผมยกเท้า แล้วก็ผมรอจังหวะผมก็ลุกคว้าคอมัน ก็จับมีดมันก็สู้กับมันงั้นแหละ
อืม อืม
จนคนอื่นมาเห็นก็จับแยก
แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงคะพี่ที่ทาง ตมเขาได้เข้าลงพื้นที่แล้วก็มาพบเจอบุคคลที่พี่ได้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ก็รู้สึกดีใจเลยแล้วก็รู้สึกอีกอย่างไม่นึกเลย
ไม่เขาวิ่งก่อน
ว่าจะนั้นเพราะว่า
ตกใจ
ก็รอโอกาส มา นานแล้ว
ไม่ตอนแรกปึ๊บเอาเอ้ย
อืม
กลัวเขาก็มีตังค์ด้วยใช่ป่ะ
ตำรวจ เราวิ่งหนีเถอะ คิดว่าเราไปนู่นเนี่ย
อืม
กลัวเขา
จะวิ่งดีกว่า
เอาตังค์ไปจ่ายกับตำรวจตำรวจก็ทำอะไรมันไม่ได้กลัวอย่างนั้น
อืมตอนนี้รู้สึกมีความเชื่อมั่นกับทางระบบราชการไทยกระบวนการยุติธรรมไทยมากขึ้นไหมคะ
ก็ยังรู้สึก
เชื่อมั่นใช่ไหมคะ
เชื่อมั่นครับ
ค่ะ